ช่วง Delicio ขนมอบที่น้องหมาชื่นชอบ
พบกันอีกแล้วค่ะ กับช่วงที่มีแอมนะคะ จะมาพิชิตใจลูกๆสี่ขาที่มีปัญหาเรื่องของการทานยากและเลือกมากค่ะ ด้วยผลิตภัณฑ์ Delicio ขนมอบที่น้องหมาชื่นชอบ ที่ผลิตจากเนื้อปลาแซลมอนแท้ค่ะ ส่วนวันนี้ น้องหมาเนี่ยจะมีปัญหาของการทานยากและเลือกมากยังไง ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ฮัลโหลเยอะแยะไปหมดเลย เธอชื่ออะไรกันบ้างอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ และตอนนี้ค่ะมีแอมก็อยู่กับบ้านคุณออนนะคะ แนะนำแต่ละตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ เริ่มจากตัวแรกเมโล ตัวต่อไปน้องมิลลี่ค่ะ แล้วก็
โอเค
น้องมิวมิว สุดท้ายนะคะ น้องมีอา
ทีนี้ค่ะ น้องหมาที่มีปัญหาเรื่องของการทานยากและเลือกมากค่ะ คุณออนตัวไหนคะ
นี่ค่ะเมโล ก็ไม่ทานข้าว บางทีก็2วันทานทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนขนมนี้ก็เลือกสุดๆ อย่างตัวเนี้ยค่ะ ช่วงหลังๆมาก็กินยาก แล้วก็ท้องเสีย อึเหลว ขนาดเป็นแค่แครอทเป็นผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีปัญหาแล้ว จะเป็นปัญหาที่กลุ้มใจมาก
เดี๋ยววันนี้นะคะเวียมจะมีผลิตภัณฑ์ Delicio ค่ะ ที่ผลิตจากเนื้อปลาแซลมอนแท้นะคะ มาให้น้องเมลโล
ค่ะ
และตัวอื่นด้วยแต่คุณออนจะให้เมลโลทานรสอะไรดี
ไก่
รสไก่และแครอทลองกันว่าเมลโลจะกินหรือเปล่า
แหม
มีตัวอื่นช่วยดม
สนใจไหมลูกกินไหมลูกกินไหม แล้วเลียแอบเลีย
ก็มี
ทานด้วยเข้ามาไหม
กินจ้า ไหนบอกว่าทานยากก็ดูแบบเคี้ยวกลืนเคี้ยวกลืนนะ
นั่นสิคะ คุณแม่ก็แปลกใจเหมือนกัน เพราะว่าปกติแล้วถ้าเกิดว่าเป็นขนมที่มันจะมี texture แข็งๆอย่างเงี้ยเขาจะไม่ค่อยทาน จะแบบไม่กินคายเลยอะไรเงี้ยสงสัยขนมมีแอมจะหอมมากเลยนะคะเนี่ย เด็กๆรุมกันใหญ่เลย เมื่อกี้เปิดถุงมาปุ๊บเมลโล่นี่ป้อนปุ๊บกินนี่แบบ
ใช่ไหมหนูกินนี่ไง
สบายใจเลยอะ
และนี่เป็นอีกหนึ่งบ้านนะคะ ที่เปิดใจให้กับผลิตภัณฑ์ Delicio ขนมอบที่น้องหมาชื่นชอบ ไม่ได้เมานะคะว่าของเขาดี แต่ถ้าได้ลองแล้วจะรู้ว่า easy มากค่ะในเรื่องของการทาน